ขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยนะครับ แล้วขอบคุณทีมงานด้วยเลือกเพลงดีมากเลยใช่ไหม ทุกวันนี้เรามองข้ามอะไรหรือเปล่า ทุกวันนี้เราเรียงลำดับความสำคัญถูกต้องหรือเปล่า ถ้าเรียงลำดับความสำคัญผิดนี่ชีวิตผิด นะครับเป็นประสบการณ์ตรง ถามว่าผมเคยทำผิดไหม มาก และรับรู้เลยว่าทุกครั้งที่เรามั่นใจในตัวเอง ตอนนั้นเราต้องทบทวน ว่าเราเป็นคนที่ ทอมใจหรือเปล่าหรือเป็นคนที่พร้อมที่จะเรียนรู้หรือเปล่า เลือกทางชอบ พวกเรามีอะไรที่เราชอบไหม พยักหน้าหน่อยสิ มีไหม ขนมชอบไหม ของหวานชอบไหม ผมให้เหตุผลกับตัวเองเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนอ่อนหวาน เข้าใจป่ะเพราะน้องต้องเติมอะไร เติมของหวาน แต่ต้องไปเติมไกลๆจากครอบครัวถ้าเติมตรงหน้าไม่ได้เติมไม่ได้ เป็นเงื่อนไข เลือกทางชอบของเราเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียก preference เราต้องทะเลาะกันเรื่องความชอบไหม ถ้าเราทะเลาะกันเรื่องความชอบเราจะเสียเวลาหรือเราจะได้ประโยชน์ โอกาสจะเสียเวลามากกว่าเยอะเลย แล้วผมเองหลีกเลี่ยงที่สุดเลยตอนหลังนี่มีประชุมเมื่อไหร่เนี่ย ถ้าผมฟังแล้วว่าเป็นความชอบของท่านนี่นะ ผมนิ่งเงียบเลยนะ ไม่ได้ประโยชน์ แสดงว่าเราต้องเลือกของที่ชอบให้ถูกต้องไหม ต้องเลือกให้ถูกไหม ถ้าถูกรอด ถ้าเลือกชอบผิดร่วง เราจะเอาไงดี ตอนนี้สังคมไทยกำลังต้องเลือกระหว่างอะไร ผมใส่เสื้อสีอะไรพวกเราจะตอบนิดหนึ่ง ขาววันนี้ก็นัดกันใส่เสื้อสีขาว เพราะเราไม่ใช่ไทยเทาหรือไทยดำ เข้าใจไหมครับ แต่สีเสื้อบอกสีใจไหม ไม่เคยบอก คนที่แต่งตัวสวยๆ สีสดมากๆเลยใจดำมีไหม ภาวนาว่าอย่าให้เจอเพราะเราระวังยาก นะครับ เลือกทางชอบและเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยเราต้องตอบสนองปฏิกิริยาตอบสนองพฤติกรรมของคนที่เราอยู่ด้วยไหม ต้องทำแต่เราต้องควบคุมตัวเองให้ตอบเฉพาะทางดีอย่าไปทะเลาะกัน ในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง แล้วพวกเราต้องการโตไหม โตของผมในที่นี้ไม่ใช่ร่างกายนะครับ แต่เป็นการโตทางความคิดความเข้าใจ และการตัดสินใจที่ถูกต้องเราโตได้ทุกวันไหม เดี๋ยวนี้ยิ่งจำเป็นไหม ยิ่งจำเป็นมากขึ้นนะเพราะสิ่งเร้ามากขึ้นไง เขามาเร้าให้เราชอบสิ่งที่ดีหรือให้เราชอบสิ่งที่ไม่ดี ที่เขาได้ประโยชน์ อันนี้ผมว่าถ้าเราเองไม่มั่นคง เราเสียหายเยอะนะครับ ผมเรียนอย่างนั้นเราเสียหายเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราโตขึ้นมีสองคำที่ว่าหยุดเรียนเมื่อไหร่หยุดโตเมื่อนั้น อันนี้ก็คือโตทางด้านความเจริญก้าวหน้า หยุดเรียนเมื่อไหร่หยุดเป็นผู้นำเมื่อนั้น แสดงว่าผู้นำ ไม่ได้พัฒนาให้พร้อมไปกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นและผู้นำก็จะนำไปแบบที่เข้าใจเอาเอง นะครับอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัว อย่างที่เพลงที่ร้องพระเจ้าซื้อเราไว้แล้วด้วย องค์พระเยซูคริสต์บนกางเขนซื้อไว้แล้วราคาแพงไหม เท่าชีวิต แพงไหม อันนี้เราเป็นคนอะไรเราเป็นคนอย่างรู้ เห็นอันตรายและซ่อนตัวของเขาเสีย และคนเขาเดินเรื่อยไปและรับอันตรายนั้น คำว่าอย่างรู้ ถ้าเคยได้ฟังผมเนี่ยในสมองเรามีความเข้าใจ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่สำคัญที่สุด แล้วในพระเจ้าประทานตาให้เราไหม การมองให้เราไหม เรามองอะไรทุกคนเนี่ยเรามองแบบอย่างรู้เรามองแบบเห็นเฉพาะ physical หรือกายภาพ เราเห็นข้างในไหม ใช่ไหมครับ อย่างรู้นี่ดีหรือไม่ดี ต้องอย่างรู้ในทางดีอย่าไปอย่างรู้ในทางที่ไม่ดีอันนั้นยิ่งขยายยิ่งแย่นะครับ แล้วเราจะเดินไปเรื่อยๆอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ใน การที่อยู่กับพวกเรา ผมเคยเจอครอบครัวหนึ่งที่มองไม่ออกว่าการซื้อบ้านในขณะที่ประมาณเศรษฐกิจต้มยำกุ้งนั่นน่ะขอบคุณพระเจ้าแล้วที่มีเงินเดือน แต่เงินเดือนของครอบครัวนั้นรวมกันทั้งหมดเนี่ย เกือบจะไม่พอค่าผ่อนบ้าน แสดงว่าคนนั้นอย่างรู้ไหม หรือคนนั้นเดินเรื่อยไป เขาเดินเรื่อยไปนะครับ อะไรก็ตามที่เราคิดว่าเป็นทรัพย์สินแต่พอเราซื้อปั๊บ แล้วต้องมีหนี้ที่ต้องชำระ มันกลับกลายเป็นทรัพย์สินหรือหนี้สิน คำตอบคือหนี้สิน คนไทยสร้างหนี้สินเพราะอย่างนี้ใช่หรือเปล่า เพราะมองไม่ออกเพราะอย่างแล้วไม่รู้หรือมองข้ามไป ไม่อยากอย่างเลยอ่ะอย่างแล้วไม่ได้ของที่ต้องการ อันนี้เป็นความน่ากลัวของเราด้วยหรือเปล่า ทุกคนต้องตอบตัวเองผมเองก็ต้องตอบตัวเองผมเองก็ผ่านแบบนี้มาแล้วขอบคุณพระเจ้า ที่เราหลงตัวเอง ผมมีรูปที่แมวมองในกระจก แล้วเห็นหน้าตัวเองเป็นสิงโตอ่ะ <laughs> น่ากลัวไหม <laughs> เราคือสิงโตจริงหรือเปล่าหรือคือเราคือแมวหรือเราคือหมูแน่ๆนะครับตรงนี้เอง ขอพระเจ้าช่วยให้เรามีปัญญาที่จะหยั่งรู้และมองออกว่าสิ่งที่เราตัดสินใจในแต่ละวันเนี่ยเราพัฒนาขึ้นไหมเราได้ประโยชน์มากขึ้นไหมนะครับ ปลา ล่าสุดนี้ภาพนี้บอกอะไรเรา เรื่องอะไรเราพวกเรา ช่วยกันตอบนิดหนึ่ง หรือพวกเราไม่ได้อยู่ในเมืองไทยขณะนั้น ปลาไปนอนนิ่ง ที่พื้นทะเลพื้นมหาสมุทรเพื่อหลบอะไร หลบแรง กระเทือนหลบแรงเหวี่ยงของแผ่นดินไหว แสดงว่าธรรมชาติอย่างรู้ไหม อย่างรู้ไหม เห็นน้ำกระชอกในสระที่อยู่นิ่งๆเราอย่างรู้ไหมว่าอะไรเกิดขึ้น อันนี้คือในความหมายนะครับธรรมชาติสอนเราทุกวันและทุกอย่างนะครับ อย่าหยุดเรียนรู้เพราะชีวิตไม่เคยหยุดสอนเรา เดี๋ยวนี้ชีวิตสอนผมมากๆเลยนะครับ ว่าผมทำอะไรได้ ยังได้อยู่แต่ต้องอยู่ในสภาพที่พร้อม ไม่ใช่ไปทำในสภาพที่ไม่พร้อม จะเจ็บตัว เข้าใจไหมครับเราเจ็บตัวเพราะใคร เพราะตัวเราเอง นะครับเพราะฉะนั้นต้องอย่าหยุดเรียนรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราด้วยนะครับ อันนี้ช่วยอ่านให้ผมฟังนิดหนึ่ง ดังๆเลยครับ ครับพวกนี้ทำความเข้าใจนะครับทำความเข้าใจให้ได้ ชอบอันนี้ไหม ชอบสิ่งที่สมเด็จพระเทพท่านบันทึกไว้ไหม เป็นแบบอย่างที่ดีไหม ชอบทำสิ่งที่ดีชอบทำสิ่งที่ช่วยเหลือคนอื่นได้ เราเองเรามีโอกาสดีพระเจ้าให้โอกาสเราทำสิ่งนั้นได้ทุกวัน แล้วสิ่งนั้นทำให้เรามีความสุขไหม การให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับนะครับ อันนี้บอกเราว่ายังไงช่วยอ่านอีกทีหนึ่ง เพราะตัวเล็กเมื่อไหร่ผมทรมานตัวเองทุกทีข้างบนคืออะไร ตกลงเราพอสังเกตได้ไหมว่าใครเขาจะอยู่กับเราหรือไม่อยู่กับเราเพราะอะไร ฮะ เพราะเสียงหัวเราะเราเหรอ เพราะพฤติกรรมของเรา เรามีทางเลือกไหม ผมเองผมมีทางเลือกนะครับแต่เลือกแบบ ให้ต้องให้เขาสบายใจด้วย ถ้าคุยกันแล้ว มีทัศนคติทางลบและชวนให้ผมคุยเรื่องลบเนี่ย ผมก็จะขอบคุณเขาที่ให้ข้อมูล และขออนุญาตฟังเฉยๆและกำหนดเวลาที่จะฟัง และต่อไปผมจะพยายามพบเขาไหม ไม่รักษาระยะห่าง เพราะฉะนั้นลองสังเกตเราเองว่าพฤติกรรมของเราเนี่ย มีคนยินดีจะอยู่กับเราไหม ถ้าครั้งหนึ่งเขาเคยยินดีจะอยู่กับเรา และต่อไปพฤติกรรมของเราปรับเปลี่ยนไป เราจะคาดหวังเหมือนเดิมได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้เวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยนไหม น่ากลัวนะครับ น่ากลัวนะครับ สำหรับผม ในชีวิต เจอท่านผู้มีพระคุณเจอท่านผู้มีอำนาจ เยอะมากๆเลย และทุกครั้งได้เรียนรู้จากท่าน และเรียนรู้ด้วยว่าถ้าเป็นท่านมีพฤติกรรมอะไรที่สอนเราแต่เราลำบากใจเราก็ต้องควบคุมตัวเองให้ทนให้ได้ ใช่หรือเปล่า แต่ถ้าเราคิดว่าไม่เป็นประโยชน์กับเรา เราก็ต้องพยายามจัดเวลาให้เหมาะสม ไม่เข้าไปทรมานตัวเองใช่หรือเปล่า ท้าทายนะท้าทายอันนี้ ใจเราอยากได้อะไรเนี่ย เราอยากเลือกคนเนี่ยเป็นธรรมดา นะครับแต่ว่าพฤติกรรมของเราเนี่ยจะกำหนดว่าคนคนนั้นเนี่ย เขาจะยังอยู่กับเราไหม เหมือนกับพวกเราเป็นผู้ที่มีฝีมือทุกสาขางานที่ทำเนี่ย ก็ต้องดูว่าพฤติกรรมที่เราปฏิบัติต่อเขาเนี่ยเราจะเก็บรักษาเขาไว้ได้ไหม และถ้ามีอะไรที่ต้องการความต้องการของเขาเหมาะสมไหม แต่ถ้าความต้องการของเขาเกินเลยอันนี้คือความท้าทายของผู้บริหารแหละ ว่าทำยังไงได้เพราะเขาเลือกทำสิ่งที่เขาชอบมากกว่าหลักการ preference ทุกคนมีได้แต่ principle ทุกคนต้องยอมรับว่าอันนี้ไม่ใช่เราตั้งเองแต่พระคัมภีร์หรือกฎหมายจริยธรรมเป็นฝ่ายตั้ง principle อันนี้เกิดขึ้นมานะครับเหมือนที่สมเด็จพระเทพท่านบอก คุณปู่ของท่าน ก็บอกไว้เลยว่า ผู้ที่จะเรียนแพทย์นี่ต้องเอาความรู้มาให้เป็นประโยชน์กับผู้ที่เราอยู่ด้วย เป็นอันดับหนึ่งเป็นความสำคัญแรกนะครับผมว่าก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับ ฉลาด ถ้าฉลาดแล้ว เราต้องมีพฤติกรรมที่แสดงความฉลาดของเราไหม ต้องเป็นพฤติกรรมที่ดีใช่ไหมครับ มากกว่าฉลาดแล้วทำร้ายคนอื่นหรือทำให้คนอื่น รู้สึกที่ไม่ดีรู้สึกด้อยรู้สึกว่า ลำบากแล้วเราอันนั้นไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เพราะฉะนั้นผมว่าเราเองเราอยู่ใน บรรยากาศที่ทุกคนรู้ว่า องค์พระเยซูคริสต์เจ้ารวมทั้งอัครสาวกเป็นแบบอย่างของผู้นำผู้รับใช้ที่จะพยายามช่วยให้คนที่อยู่ด้วย ทำงานให้สำเร็จและคงความสัมพันธ์ที่ดี อันนี้คือเป้าหมายของเรา เข้มแข็งและกล้าหาญเถิด พระธรรมตอนนี้ขณะนี้ เราที่ทำงานที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน ขอพระธรรมตอนนี้อยู่ในใจเราได้ไหม ตอนนี้เราเห็นสถานการณ์เราเข้มแข็งไหมเรากล้าหาญไหมเรากล้าตัดสินใจไหมเราเลือกทำสิ่งที่ตรงกับน้ำพระทัยของพระเจ้าไหม ท้าทายไหมตอนนี้ ความไม่มั่นคงการเปลี่ยนแปลงที่เราคาดไม่ถึงเกิดขึ้นเมื่อไหร่พระธรรมตอนนี้จะบอกเราว่าเรามีที่พึ่ง เรามีผู้ที่จะช่วยเหลือเรา และเป็นผู้ที่รักเราและปรารถนาดีกับเราแน่นอน อันนี้น่าภูมิใจไหม อันดับ10น่าภูมิใจไหม ผมเองผมดีใจมากๆผมดีใจมากๆเมื่อไหร่คนประเมินว่าเราดีไม่ใช่เราบอกว่าเราดีเราเก่ง อันนี้ ก็เป็นสิ่งที่ น่าชื่นชมยินดีแต่เราต้องรักษาตำแหน่งไว้ไหม รักษาภาพลักษณ์นี้ไว้ไหม ใช่ไหมครับ เพราะผมมองเองมองแบบที่เราเปรียบเทียบทรัพยากรที่แต่ละแห่งมีอยู่ เราไม่ได้มีทรัพยากรมากเท่ากับหลายๆแห่ง ที่ได้รับการประเมินดี แต่ ถึงอย่างไรก็ตามพระเจ้ายังช่วย ให้ ผู้ที่มาประเมินเรายังรับรู้และรับรู้สึกว่าเรามีคุณค่า จริงหรือเปล่า เรามีคุณภาพจริงหรือเปล่า ต้องรักษานะครับต้องรักษา อันนี้เป็นผลงานของพวกเราทุกคนก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆตรงนี้เองที่ผมจะบอกว่า ทุกวันเนี่ยเราจะไปตามทางขึ้นหรือทางลง ประเทศจีนขณะนี้ให้ความสำคัญกับคนมากที่สุด ตั้งใจจะพัฒนาประเทศ โดยการสร้างคนให้มีคุณภาพให้มี productivity ให้มีผลิตผลให้มี การ ทรัพยากรคนนี่เป็นอะไรที่สำคัญที่สุดอันนี้เป็นทางขึ้น ทุกครั้งที่เราขึ้นไปทางขึ้นเนี่ย เราต้องมุ่งมั่นไหมเราต้องพยายามไหม ใช่ไหมแต่ทุกครั้งที่เราไปตามทางลงเนี่ยสิ่งที่เราต้องระวังคืออะไร โดยเฉพาะผมเวลาเดินทางลง ต้องควบคุมตัวเองให้ได้ไม่ให้ล้ม เพราะฉะนั้น ทางไหน ที่ดูเหมือนไปได้ง่ายก็คือทางลง แต่ทางลงถ้าเราไม่มีการควบคุมตัวเองเสียหายไหม เสียหายเยอะมากนะครับบางทีเจ็บตัวนะครับ ทางลงของเราแต่ละคน มีอยู่3อย่าง ผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือกันมากๆท่านสั่งผมว่า หมอ3อย่างนี้หมอจำไว้ให้ดีนะไม่ว่าหมอไม่ว่าผู้มีอำนาจไม่ว่าใครก็ตามเนี่ย ถ้าติดกับดัก3อย่างนี้ชีวิตจะไม่ดีแน่นอน เรื่องที่1คือความผิดทางเพศ เป็นกับดักไหมพวกเราว่าเป็นไหม ผู้มีอำนาจโอกาสจะทำผิดทางเพศมากขึ้นไหม มากขึ้นเพราะมีอำนาจไง อันนี้เข้าใจง่ายๆไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย มีโอกาสเหมือนกันหมดอันที่สอง พนัน คนไทยเราชอบพนันไหม แล้วเรารู้ไหม พนันนี้โอกาสได้ 50-50 หรือบางครั้งน้อยกว่านั้นเยอะ บางครั้งน้อยกว่านั้นเยอะสถิติจะบอกแต่เรายังพนันด้วยความหวังใช่ป่ะ ความหวังความฝันที่ไม่อาศัยข้อมูลเลย เพราะฉะนั้น ผมเคยพนันไหมคำตอบคือเคยแน่นอน และเจ็บตัวมาแล้วแน่นอน และต้องระวังตัวแน่นอน ว่าถ้าเราทำอย่างนั้นไม่เพียงแต่เราครอบครัวและคนอื่นที่อยู่ด้วยก็จะเป็นทุกข์กันไปหมด เพราะฉะนั้นการพนันไม่เคยทำอะไรได้งอกเงย ถ้าเราบอกว่าเราเพิ่มเงินเพิ่มเศรษฐกิจในประเทศ ถ้าคนที่พนันอยู่ในประเทศทั้งหมดก็คือทรัพยากรของเราที่หมุนไป ไม่มีอะไรเพิ่ม ถูกไหมครับมีแต่คนที่ ถ้าเสียพนันมากๆเขาอาจจะทำร้ายก็ได้จี้ปล้น หรือทำอะไรที่เลวร้ายและสังคมก็ไม่มีผลิตผลอะไรเลยเพราะทุกคนเอาเวลาไปเล่นการพนันหมด เข้าใจความต่างไหม เพราะฉะนั้นการพนันทำร้ายคนเยอะมากเยอะมาก เสพติดแล้วพวกเราเสพติดอะไร เสพติดยาอันนี้ชัดเจน เสพติดของเมาเสพติดบุหรี่ เสพติดอย่างอื่นได้ไหม ที่เป็นรูปเคารพได้ไหม ที่เป็นอาหารได้ไหม ที่ดูเหมือนเป็นงานอดิเรกไม่เป็นไรไม่ได้ใช้เวลามากแต่ที่จริงใช้เวลาทั้งวัน เมื่อไหร่คุณใช้เวลากับอะไรทั้งวันแสดงว่าคุณกำลังทำอะไรเสพติดสิ่งนั้น นั้นสำคัญไหม3อย่างนี้ถ้าคุณลงด้วย3อย่างนั้น ขอพระเจ้าช่วยให้เราสามารถบังคับควบคุมตนเองได้ และคำที่บอกว่าทำได้ตามใจคือไทยแท้ บอกเราหรือเปล่าว่าโอกาสที่คนไทยจะวิ่งทางลงนี่มากไหม โคตระมากเลย มากๆจริงๆแล้วเราจะเสียหายเยอะนะครับก็ขอพระเจ้าช่วยว่า ให้เราเลือกทางขึ้นมากกว่าทางลง เลือกที่จะชอบทางขึ้นมากกว่าชอบทางลง ดีกว่าเยอะ เราสรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้าเพราะว่าในทุกวัน พระธรรมของพระเจ้าจะกำหนดว่าเราควรจะทำอะไร อะไรเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเราอย่ามองข้ามอย่าเดินไปโดยที่ไม่อย่างรู้อะไรเดินไปเรื่อยๆเราเลือกได้ แต่เราไม่สามารถควบคุมผลลัพธ์ของการเลือกของเราได้จริงไหมพวกเราว่าจริงไหม เราเลือกได้ทุกอย่างอะเลือกทำอะไรก็ได้ แต่พระเจ้ามีพระคำที่บอกว่าให้เรามีอิสระในการที่จะทำการดี good things good works ดีกว่าไหม เรามีโอกาสไหม มีทุกวันนะครับมีทุกวัน เชื่อฟังและทำตามรับใช้บนเงื่อนไขของพระเจ้ารับพรและเป็นพร ถ้าเราเลือกทางที่เป็นทางที่ดีเลือกตอบด้วยทางที่ดีเวลาตอบใครก็ตอบสั้นๆคำตอบที่ถูกกาลเทศะ ก็เป็นคำเดียวที่เหมาะสมถูกไหม พระเจ้าไม่ได้ต้องการให้เราทุกครั้งที่เราพูดมากเนี่ยแสดงว่าความมั่นใจของเรามากหรือน้อย ช่วยตอบนิด น้อย เมื่อไหร่คุณต้องสาธยายเยอะๆเนี่ยคุณไม่แน่ใจว่าเขาจะเชื่อหรือเปล่า และตอนนี้ผมกำลังทำสิ่งนั้นอยู่หรือเปล่า เพราะนั้น shut up อะไรว่านั้นนะครับ รับพรและเป็นพรถ้าคุณรับแต่พรไม่เป็นพร แสดงว่าพระเจ้าให้เราเป็นคนเห็นแก่ตัวใช่หรือเปล่า พระเจ้าต้องการให้เราเห็นแก่ตัวไหม พระเจ้าต้องการให้ออกเรา เคยเป็นเล็กๆเราเคยม้วนเข้าหาตัวแต่ตอนนี้เราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราต้องม้วนออก ไปให้คนอื่นและชีวิตเราจะมีความสุข การให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับนะครับ ชัดเจนนะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรให้เราได้มีทางเลือกตัดสินใจชอบในสิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่ดีและสิ่งที่เป็นคุณ และตอบไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมหรือคำพูดด้วยคำตอบที่ดีที่เป็นประโยชน์เป็นคุณกับผู้ที่ฟังผู้ที่อยู่กับเรา เราก็จะมีความสงบสุขได้หรือเปล่า ดีไหมครับ ขอร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะที่ กำชับให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้มีจิตใจที่ มีปัญญา แต่มาจากความถ่อมใจและยำเกรงพระองค์ให้ตัดสินใจทุกวันด้วยความรู้ความเข้าใจที่พระองค์ประทานให้และให้สิ่งนั้นได้เกิดประโยชน์กับ ทุกคนที่อยู่ด้วยและส่วนรวม ขอให้โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนเป็นสถานที่เป็นแผ่นดินของพระองค์ที่ทุกคนที่ผ่านเข้าออกจะเห็นพระคุณและความรักของพระองค์ผ่านทางความประพฤติและการปฏิบัติของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกๆคนด้วยขอบพระคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
พระเจ้าเป็นความรัก พระจากใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟ้าเพลิงดวงกามล ผู้ถูกชน พ้นราคี อาเมน พระเจ้าอวยพรครับ